ดาวพระพฤหัสเปรียบเสมือนตัวแทนของความบริสุทธิ์ เปรียบเสมือนตัวแทนของสิ่งดีๆ เมื่อดาวพระพฤหัสนั้นโคจรไปเรือนใดไปที่ใดก็จะมักนำพาสิ่งดีๆประโยชน์ดีๆไปให้กับช่องตำแหน่งนั้นของแต่ละลัคนาราศีด้วย ในช่วงจังหวะที่ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบเก้า มีนาคมไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพระพฤหัสกำลังจะย้ายเรือนจากลัคนาราศีมังกรไปอยู่ในเรือนของราศีกุม ในแต่ละเรื่องราวของแต่ละลัคนาราศีก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป โดยส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องดีๆให้กับทุกๆลัคนาราศีเสมอ มีเพียงส่วนน้อยที่จะได้รับอิทธิพลในแง่ลบ ดังนั้นใครที่ท้อแท้หมดกำลังใจ เตรียมตัวยิ้มรับแล้วก็ลุกขึ้นสู้ได้ในครั้งที่พระพฤหัสนั้นเดินขึ้นมาในเรือนนี้เลยครับ เมื่อได้รับประโยชน์จากคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานแล้วก็ตัวผมเองด้วย ขอบคุณมากครับ ลัคนาราศีเมษ ดาวพระพฤหัสนะครับ พื้นฐานกำเนิดของดาวพระพฤหัสในดวงเดิมของทุกๆคนเลย ไม่ว่าพระฤหัสจะอยู่ในช่องใดภพใดในดวงชะตาก็แล้วแต่ แต่ว่าพระพฤหัสจะมีความหมายที่มาจากภพวินาศนะหนึ่งเรือน แล้วก็มาจากภพสุภะหนึ่งเรือน ภพวินาศนะเนี่ยนะครับ หมายถึงว่าที่ไกล การหาความรู้หาประโยชน์ต่างๆ ในแดนไกลนะ หาความรู้พิเศษขึ้นมา อันนี้ก็คือความหมายที่หนึ่งและ อีกความหมายหนึ่งภพวินาศนะเนี่ยเป็นไปในทางลบ ก็คือว่าแปลว่าจำนองจำนำขายนะครับ เสียไปสูญสิ้นไป จะเป็นไปในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่ดาวพระพฤหัสถ้ามาจากภพวินาศนะ จะมีความหมายทั้งลบและบวกกลับเข้ามาให้กับดวงชะตา อีกเรือนหนึ่งเป็นเรือนของพระรหัสที่มาจากภพสุภะ สุภะเนี่ยคืออะไร คือความก้าวหน้า คือความเจริญ คือหัวหน้างาน คือสิ่งต่างๆที่มันเป็นไปในแง่บวกนะ มาโคจรอยู่มาในเรือนราภะ แสดงว่ามาจากเรือนดีทั้งสิ้น ทีนี้จะแยกกันยังไงว่ามาจากวินาศนะหรือจะมามาจากราภะ เราก็เอามารวมกันเลย แล้วเราก็มาคำนวณนะ ว่าทางลบมีอะไรบ้าง ทางบวกเป็นอะไรบ้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเนื้อดวงของลัคนาราศีเมษก็จะเกิดขึ้นจากดาวพระพฤหัสที่มีความหมายสองความหมายนี่แหละ อยู่ที่ว่าเราจะประยุกต์หรือว่าจะปล่อยให้มันเป็นไปในแง่ลบ หรือจะประยุกต์จากแง่ลบเนี่ยมาเป็นไปให้มันมาในแง่บวกให้กับดวง เราสามารถทำได้นะครับ เพราะไม่ว่าดาวจะร้ายแรงอย่างไร ดาวจะมาลบอย่างไร ตัวเราเองนั่นแหละจะเป็นผู้กระทำเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเราเอง ดวงดาวเป็นตัวแค่มาเอื้อประโยชน์บอกว่าสิ่งที่นี้จะเกิดนะเราจะดัดแปลงยังไงได้ไหมเดี๋ยวมาลองติดตามกันดู พระรหัสที่มาจากเรือนวินาศนะก่อนเราพูดถึงเรือนวินาศนะ น้องๆนะที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ พอพระรหัสมายืนในภพแบบนี้นะครับ ถ้ามาจากภพวินาศนะมาอยู่ในเรือนของลาภะ แปลว่าเราควรที่จะหาความรู้พิเศษเพิ่มเติม โดยความรู้นั้นต้องเป็นความรู้เฉพาะด้านเฉพาะทางด้วย แบบว่าอย่างคนเรียน วิชาเอกอะไรก็แล้วแต่เราก็ไปหาความรู้ ที่จะสามารถมองแล้วเนี่ยว่ามาเข้ากันได้มาเสริมหน้าที่การงานของตัวเราได้นะทั้งฝั่งหนูๆน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่คือประเด็นพิเศษนะแล้วจะได้รับความรู้ที่มาสนับสนุนตัวเองเนี่ยได้เป็นอย่างดี คนที่ทำงานล่ะทำอย่างไรพอพระรหัสมายืนในตำแหน่งในลักษณะแบบนี้ ก็หา skill เพิ่มนะหาความรู้เพิ่ม ไอ ที เทคโนโลยีแบบนี้นะครับสามารถนำมาเพิ่มเติมเราจะได้ เปิดตลาดให้กว้างนะครับในลักษณะแบบนี้ออกไป ที่พูดในลักษณะแบบนี้เพราะว่าพระรหัสมาร่วมเรือนกับดาว พระราหูนะครับดาวพระราหูคือเกษตรเดิมที่อยู่ในภพลาภะไงมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นดาวคู่นะครับเป็นดาวคู่ที่ต้องหาความรู้เฉพาะด้านเฉพาะทางเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วนับว่าจะ นำมาเป็นรายได้นะนะกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาของราศีเมษได้ถ้าเรียนอยู่เขาเรียกว่านำมาเป็นทักษะเสริมเพื่ออนาคตเนี่ยเอากลับมาหาเงินหาทองเนี่ยนะครับให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้แบบทุกคนทุกท่านเลยนะเพราะฉะนั้นการที่พระรหัสมาจากภพวินาศนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่จะหารายได้หาข้อมูลนะหาความรู้พิเศษเพิ่มเติมแล้วมันจะก่อเกิดรายได้กลับมาให้กับตัวเมษเองเนี่ยตลอดทั้งปีหกสี่เรื่อยไปจนถึงปีหกห้าได้ด้วยทีนี้พระรหัสที่มาจากภพวินาศนะตัวนี้นะ ถ้าเป็นในแง่ลบล่ะก็หมายความว่ามีเกณฑ์นะครับ ที่จะ ขอกู้เงิน ไปขอกู้เงินขอยืมเงินจากธนาคารนะครับหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ แล้วมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือนะครับเพราะพระรหัสเนี่ย เอาความหมายตัวเดียวของพระรหัสก่อน ก็คือเป็นหมายถึงผู้ใหญ่ที่มาเมตตาชาวลัคนาราศีเมษ ให้ความช่วยเหลือเอ็นดูเป็นอย่างดี นะเพราะฉะนั้นพระรหัสแบบนี้พระรหัสจากวินาศนะเนี่ยจำนองจำนำขายไง ก็เลยมาเป็นลาภะให้กับชาวลัคนาราศีเมษก็เลยมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ กู้เงินสำเร็จธนาคารปล่อยกู้แบบนี้ให้สินเชื่อให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้เป็นหนี้เป็นสินนะเป็นหนี้เป็นสินเพราะว่าคือพระราหูไงที่โคจรเข้าไปค้นทรัพย์พระรหัสมายืนอยู่ในเรือนของราหูราหูอีกไปค้นทรัพย์ในภพกระดุมพระของชาวลัคนาราศีเมษเพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นหนี้นะครับ ดังนั้นจะทำยังไงให้เป็นหนี้ที่ดีเรารู้อยู่แล้ว เราก็ หาข้อมูลนะครับเฉพาะด้านเฉพาะทางเพราะพระรหัสมาร่วมราหูไง ก็เรียกว่าหาข้อมูลเฉพาะด้านเฉพาะทางแล้วมันจะไปก่อเกิดรายได้ดังนั้นเนี่ยพระรหัสที่มาจากวินาศนะมีข้อดีคือสร้างรายได้สร้างปัญญาให้กับชาวราศีเมษแต่ถ้าเดินผิดพลาดล่ะเป็นยังไงก็สร้างหนี้สินให้กับลัคนาราศีเมษเพราะฉะนั้นดวงแนวโน้มเนี่ยมันจะเป็นหนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็ทำให้มันเป็นหนี้ในทางบวกแล้วกันอย่าไป อยากได้อะไรแล้วก็ซื้อนะอย่างบ้านเนี่ยจะต่อเติมซื้อมาต่อเติมแล้วถ้ามันไม่ก่อเกิดรายได้เราก็ stop ไว้ก่อนหยุดไว้ก่อนนะครับหรือว่าร้านเนี่ยถ้ามาต่อเติมร้านแล้วมันไม่ก่อเกิดรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยนะก็หยุดเอาไว้ก่อน แต่ถ้าต่อเติมแล้วหรือว่าทำแล้วมันก่อเกิดรายได้ต่างๆขึ้นมาเพิ่มเติมแบบเนี้ยมีเกณฑ์ที่จะทำได้เพราะว่าลักษณะเหมือนแบบได้เงินมาก้อนนึงแล้วก็ผ่อนไปยาวๆนะครับผ่อนไปยาวๆเพราะราหูยังค้นทรัพย์อยู่ไปนานไงไม่ใช่แค่ เดือนสองเดือนนะอยู่ไปตลอดทั้งปีหกสี่ นะครับเพราะนั้นเนี่ยดูว่าระยะผ่อนไหวไหมทำไหวไหมอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมาเป็นรายได้ให้กับดวงชะตาได้ถือว่าเป็นความรู้นะอย่างที่บอกไป ทีนี้อีกเรือนหนึ่ง ดาวพระพฤหัสที่มาจากภพสุภะนะครับสุภะเนี่ย แปลว่าต่างประเทศนะแปลว่าแดนไกล แปลว่าที่ที่มันไกลมากๆนะเพราะพระฤหัสตัวนี้นะ มันต้องอิงจากวินาศนะด้วยนะครับแต่เรามาเน้นสุภะแล้วไง เพราะนั้นสุภะมาเป็นลาภะ สุภะมาเป็นลาภะหมายถึงว่ามีเกณฑ์มีโอกาสได้รับข่าวคราวจากแดนไกลไกลมากๆถึงต่างแดนต่างประเทศเนี่ยนะครับกลับมาให้กับดวงชะตาคนที่ทำงานไงที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรการธนาคารทำงานเกี่ยวกับองค์กรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็มีเกณฑ์ดีแล้วนะที่จะได้รับความเจริญก้าวหน้า มาสู่ตัวเพราะว่าพระฤหัสมาอยู่ในภพลาภะคือความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้ามาสู่ตัวเนี่ยนะครับในตลอดทั้งปีหกสี่ดังนั้นพระฤหัสที่มาจากภพสุภะถือว่ามาจากเรือนดีนะมาให้คุณดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษตลอดทั้งปีหกสี่เลย ดังนั้นพระฤหัสนี้มาดีนะครับยิ้มออกได้เลยชาวลัคนาราศีเมษ โดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่ทำงานเฉพาะด้านเฉพาะทางเกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ได้เกี่ยวข้องกับองค์กรการต่างประเทศเกี่ยวข้องกับ การก่อสร้างนะก็ถือว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่ได้รับ ผลดีจากการที่ดาวพระพฤหัสมายืนในตำแหน่งนี้ในลักษณะแบบนี้ ข้อดีอีกก็คือว่าอะไรพระพฤหัสเนี่ยนะครับที่มาจากภพสุภะสุภะคือหัวหน้างานใช่ไหมเจ้านายใช่ไหม ก็มาเมตตาเอ็นดูชาวลัคนาราศีเมษนะครับเพิ่มเติมขึ้นมากยิ่งขึ้น บุคคลถ้าทำงานพิเศษทำงานอ่าเขาเรียกอะไรส่วนตัว นะถ้าติดต่อกับองค์กรใหญ่ๆถือว่าดีไหมก็ดีอีกนะแล้วคนที่ทำงานประจำหัวหน้างานก็ เหมือนแบบถูกชะตากับเรานะมีเกณฑ์มีเกณฑ์ดีที่จะปรับตำแหน่งตำแหน่งอะไรขึ้นการงานต่างๆก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับการที่ดาวพระพฤหัสมาในลักษณะแบบนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในแง่บวกนะครับให้กับดวงชะตาของลัคนาราศีเมษเองในหลายๆประการเลย มามองอีกมุมหนึ่งอย่างดาวเจ้าเรือนเนี่ยของดาวลัคนาราศีเมษก็คือดาวพระอังคาร พระอังคารเนี่ยนะครับตามเกณฑ์ดาวเขาเรียกว่าเป็นลูกศิษย์ของดาวพระพฤหัสพอ ดาวพระพฤหัสโคจรเข้ามานะมาเป็นลาภะเรียกได้ว่า เวลาติดขัดอะไรไปปรึกษาผู้รู้นะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับคำตอบที่ดีนะครับเป็นที่เมตตาเป็นที่เอ็นดู เคล็ดวิชาอะไรที่ไม่เคยให้ใครเนี่ยลัคนาราศีเมษไปขอ ก็มีเกณฑ์ดีที่จะได้รับ ความมงคลกลับมาทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้พระพฤหัสเอง เป็นตัวแทนของพระภิกษุสงฆ์นะความเป็นบุญกุศลความเป็นมงคลอะไรต่างๆโคจรมาเป็นราภะ ลัคนาราศีเมษ จึงควรที่จะหมั่นเติมบุญเติมกุศลนะครับ พระรหัสมายืนมาอยู่ในเรือนของตัวลัคนาราศีกุมเนี่ยเกษตรของราศีกุมคืออะไรคือดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์นะพระราหูกับกับดาวพระเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่แต่พอพระรหัสมาอยู่ในเรือนเหมือนอ่าพระมาอยู่ในเรือนโจรนะครับ ความหมายนะไม่ได้ว่าชาวชาวกุมเขานะแต่หมายถึงว่าพระมาอยู่ในในเรือนโจรก็ต้อง มานะอดทนด้วยนะครับในการที่จะทำไม่ใช่ว่าเห็นว่าพระรหัส มาแบบนี้แล้วทายดีตลอดมันไม่ใช่มันต้องได้มาจากการที่ ปัญญานะพระคือปัญญาได้มาจากการที่ไขว่คว้าอดทนวิเคราะห์วิจัยนะครับ เข้าไปให้ลึกซึ้งและมันประสบความสำเร็จไม่ใช่พระรหัสมาอย่างเดียวเราจะประสบความสำเร็จเลยนะพระรหัสมาอยู่ในร่มเรือนราหูเนี่ยเขาเรียกว่ามุ่งมั่นที่จะทำ นะสิ่งใดที่มันทำอยู่แล้วเราจดจ่อทำไปจดจ่อทำไปปลายทางเห็นเลยว่าธงชัยอยู่ตรงนั้นพระรหัสมาอยู่ในเรือนของกลุ่มเนี่ยมีมีดาวเสาร์อีกตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าต่อสู้ฝ่าฟัน แข่งขันนะครับความเหน็ดเหนื่อย ต้องใช้ทั้งความเหนื่อยทั้งปัญญาแล้วทำให้เกิดความสำเร็จกับลัคนาราศีเมษ นะถ้าใครทำได้ในลักษณะแบบนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่แบบที่นั่นแบบทวีคูณเลยนะครับ ลัคนาราศีเมษจึงเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะของดวงชะตาในช่วงจังหวะนี้ อย่าปล่อยให้มันหลุดมือไปแล้วกัน ความพร้อมไม่มีในโลกแต่ถ้าใจพร้อมอุปสรรคก็แค่ทางผ่าน คำสอนของหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีทำอะไรก็มีแต่ความเจริญประสบความสำเร็จร่มเย็นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ